อ่ะทุกคนอะไรอะ อ่ะทุกคนวันนี้เราก็มาลงเรือตกปลาสวายแม่น้ำอันนี้เป็นครั้งที่สองของเนมเลยนะเพราะเนมเคยมาลงแค่ครั้งเดียว แล้วรอบที่สองก็มาลงก็คนเดิม
ใช่ คนเดิมนี่
เสียเนมี่
คนนี้ นี่ครับเขากำลังนั่งติดต่อ
นี่นะคะ
ไตอยู่
อืม
แต่ไม่มาก็ข้างฝั่งเนี่ย
ได้
เราก็
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้เลยใช่ไหมเอาข้างกอหญ้านี่เลยนะ
เนี่ยตกตรงนี้ก่อนไหมล่ะเนี่ย
เออ มีสายด้วย
ไปมุฟ
แต่ว่ามันยากอะดิเพราะว่าอ๋อไม่ได้ว่ะเขาขึงเชือกไว้
ใช่ ใช่
อืม
นี่ทุกคนดูเรือดิ
โหเรือเต็มเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองลำ
โอ้โหเรือโคตรเยอะ
ขอยืมฟ้าถ่ายรูปหน่อย
เออท่องไป
ยอด เขาได้ปลาแล้วโอ้โหโอ้ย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 ดูดิข้างฝั่งอย่างเดือด กูตั้งคน
นี่ครับตอนนี้ก็
เงียบปิ๊บ
พี่เมย์ก็ได้ทำการลงเรือแล้วเรียบร้อย
ไป
ส่วนน้องเนมน้องเนมน้องเนม
ใครจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง วางที่กันนะ
เราอะไรเราเราต้องไปอยู่ไหนเครื่องเรือเครื่อง
อันนี้
ปลาถ้าตัวไม่ใหญ่อะ
ที่เขาบอกว่าลอยประมาณนี้พอนะคะทุกคนแต่ของเนมจะเป็นปังสีชมพู
ลากขนาดนี้วัดว่าวอะ
นะนี่ส่วนหัวเชื้อของเราวันนี้เราเอามาสองสีเลย
ปังวัด
นี่สีเขียวแล้วก็
พี่พลอีกแล้วเหรอ
รอวัดได้เลย
สีแดงนะสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองเดี๋ยวเนมขอเล่นสีแดงแล้วกันเพราะว่าขนมปังเนมเป็นสีแดง
เฮ้ยโอ้โหของแท้
แกะให้
พี่พี่พลกี่แต้มแล้วน่ะ พี่พล ฮะ นั่นน่ะ ที่ตกได้ ปิดให้นะ
ชุ่มฉ่ำ
ลู
โอ้โหมึง
แต่เอ้ยกินฟาร์มเฮาส์หัวเชื้อ
อืม
พี่พันสายพี่เหรอ
ดูครับ หลุดไปแล้ว
เอ้า
เอ้า
ดูดเหรอ
หลุดแล้ว
เนี่ยเสียดายว่ะ
พัน
พันไหนรอบ
ไม้ด้วย
นี่ครับทุกคนครับตอนนี้เวลาตีสองตีสาม
อุ้ยมันไม่ขึ้นเลยว่ะ
ตีสอง ขึ้นไหมงัดมา
มันยังอยู่บาร์
ดึงไปทั้งหัวเลยนะครับไม่ดึงเลย
จงขึ้นมา
มันติดอะไร
ลงไป
ติดเหรอ
ลงไปพันแล้วมั้ง ไม่
ติดไหม หรือว่าติดหรือเปล่า ปลาไม่ติด
มันก็ยังมีปลาอยู่ยิบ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 
ขึ้นนะ ต้องรีบงัดนี่
ติดเหรอ
เนี่ยมันก็มีป่าแล้วเนี่ย
มานี่มา
ได้แล้ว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  โหตอนแรกหนักอื้อเลย
เออหมุนขึ้นมาทางนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคมาแล้วครับทุกคน งัดมาจุงมาขึ้นมา
มาทางซ้ายนะครับ
รอรอ
ตัวดีแล้วเนี่ย เอาเบรกอ่อนนิดนึง
ยังไม่เห็นหน้าเลย เขาไปหัวเรือ
ขึ้นไปแล้วครับ
เออจุงมา
เห็นไฟ
งัดขึ้นมา
ตั้งคันไว้
เปิดเพจให้เขาอยู่
โชว์ตัวหน่อยนี่
โอ้ยสวยสวยจัด
แว้นแว้นแว้น
โชว์ตัวหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแว้นแว้น
แว้นแว้นแว้น
แว้นแว้น
นี่
ไอ้
ขอขอสับให้ผมหน่อยครับ
นุ่นตะขอซับอยู่นู่นอันอยู่ซ้ายมือพี่กังอันเล็กอะ
มาช้าแต่มานะ
ไอ้นุ
โอ้
ไอ้นี่ยัง
ย
ดึง
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ตัวนี้ยังไม่
มาทางนี้ทางนี้ครับดึงกลับมาทางนี้
ปังอยู่เลย
โอ้
จุงเอามาเออจุงเอาขวา
ใช่เดี๋ยวมาเข้าเชือก
เดี๋ยวมันเข้าเชือก มันจะไปตามน้ำมันเดี๋ยว
เขาไม่ยอม
ดึงมันเข้ามา
โอเค มาแล้วคนเยอะครับนี่ครับดูคนเยอะครับหน้าตาคนเยอะ
ตั้งคันไว้
อิชแรงดีจังวะดูดิโคตรดื้ออะ เอ้ยได้แล้
เอ อได้แล้วทุกคน
ว เรียบร้อยครับ
ครับอ่ะถือให้ผมมา
เออ
เงินเยอะ
ไฟสองอันสองอัน
เราเป็นเยอะสองตัวเหรอ เนี่ยมันเยอะตัวเดียว
ตัวนึง
ตัวเดียวอืม
นี่ครับ จับ
นี่ผ่านด้วย
จับแน่นๆนะ
ไปอะค่ะ
อ๋อตามน้องนั่ง
นี่ทุกคนมาตอนตีสอง
ดูดิ
นั่งรอมาตั้งนานนี่ได้แล้วมาถึงแล้วนะคะโหกว่าจะได้ ก็ถือว่าดื้ออยู่เหมือนกันกว่าจะยอมให้เห็นหน้าเมื่อกี้นี้
ใช่โอเคครับไปจำต่อ
ไปเดี๋ยวไปตามกันต่อกำลังกินดีค่ะ ทุกคน นี่นะ เนมใช้สูตรนี้ สูตรหนึ่ง
ใช่
สีเขียว
อืมเป็นไง
ขาวจั๊วเลยอะ
โอ้แล้วอยู่ในนู้นอีกตัวแอบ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 อยู่ข้างหลัง
ขาวจั๊วเลยอะ เออตัวนี้ยังไม่ทันมัดเลยของของพี่เขาของพี่กึ๊บ นะอันนี้เนมก็ไปขอเขาเยอะมาเมื่อกี้นี้ อืม
ไป
เอาตื่นที่ลูกที่ท่านพี่ครับ
เอาตื่นแล้วครับโอ้โหโหยุ่งเลยครับโอ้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 เมาเมา
โอ้ยเหมาเหมาเหมา
มาหมุนซ้ายมา
อ่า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  อ่า
หัวฟู
โอ้สภาพ
โอ้โห นี่
โอ้โหติดอะไรวะ
ดึงมาตรงนั้นเดี๋ยวดึงมาตรงนั้น
มันมันพันสายเขาหนึ่งต้องเก็บ
เออ
เฮ้ยต้องต้องให้เนมช่วยเก็บขัน
พันพัน
ไม่ไม่ผ่านหรอกเดี๋ยวก็ไปทางนู้นแล้ว
มันติดอะไรไม่รู้
โอเค
ติดเหรอ
อ๋อไม่ติดไม่ติดมันตึงมันตึง
เอาขึ้นแล้ว
มันมีไฟตัวนี้
อือหือมีสาย
ติดปะ
ไม่ติดจ้ะ
มีไซส์นะตัวเนี้ย
แต่เบรกหวานไม่หน่อย
เขาตื่นหรือยังเนี่ย
เขาเขาเขา โอ
อืม้
โอ้ย
เป็นไง แรงดีด้วย
มีไฟไหมนั้นหมดไฟมั้ง
ไฟนั้นไม่ได้วะ
เอ้ยอันนั้นของพี่ อันอันขาวอยู่นู่นอันขาวหมดแบตแล้วมั้ง
มีไฟสีขาว
ต้องให้เนมช่วยถือดวงมั้งวะ
เอาไฟเมื่อกี้เรายังถืออยู่เลย
เนี่ย
นี่ป่ะครับเนี่ยผมว่านี่เนี่ยนะ
เปิดได้ไหม
เนมถือนี่ดวงดิเดี๋ยวพี่ถืออีกดวง
ไอ้ของเราอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
เออสองดวง
มาแล้ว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 
เออ เดี๋ยวพี่เขาตับ
ตัวน่าจะสวยนะ
ก็มันกดข้างนั้น
ไว้แน่
อ่ะเอาขอทำแล้วหน่อย
ขอพี่นะ
เอาละครับทุกคน
โอ้ย
ไอ้เหรอครับ
พี่นี่มือมืออันนี้พร้อมแล้ว
มือสับมือสับ
มือสับพร้อมแล้ว
พี่เมย์งัดขึ้นมาก็ได้ตื่น
ยังไม่เห็น เออพี่ต้อง
ไปไหนวะแล้วป่านะ
ดื้อเนาะ
เอาพี่เอาต้องเอาออกขวา
อือ
ออกซ้ายไม่ได้พัน
จูงมา
ใช่มันยกไม่ขึ้นเนี่ยแหละ
จูงมันขึ้นมา
ต้องตื่นไม่มีแรง
เอาให้หายหาย
บอยเกือบได้ถ่ายวีดีโอตอนป๋ากดแล้วนะ
อืม
ไม่ทัน
ไม่ทันนะไหวจะแบบดึงลงไปเลย
อืมอืมอืม
มา
อุ้ยโอ้ย
อืม
เว้นปะทุ
อืมแว่นเหรอ
ไอเนี่ยไม่ทับตัวไอเนี่ยไม่ทับตัวอะไรมาวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูสับเองเมื่อกี้นี้
น้ำมันไหลเปล่า
มันตัวใหญ่
เลยดึง
นี่ไซส์เดียวกันเลย
อุ้ยได้สายอยู่อ่ะ
นี่
ยากครับ
เอ้ยพี่
เอามา
ยกขึ้นมา
อื้อ
เออ
มึง
หือ
ตายไปดีเออ
ก็เนาะ
จะไม่ให้เปียกก็ให้เปียกอีก
ไปเอาไปทางนู้นก่อนครับแม่นลอยอ่ะ
มาแล้ว แกล้งคนเพิ่งตื่นนอน
เออ
มันไม่มี
โอ้
เออ
จังหวะเลยวะพี่มันไม่มีจังหวะให้สับ
ดื้อมากด้วยดื้อมากด้วย
เห็นไหมครับ
พี่สาวงัดพี่สาวงัดขึ้นมา
นี่
พี่งัดขึ้นมา
แล้วปากล่างฉีกเลยด้วย
ฝั่งล่างชี
เอ้ยเปียก
เอาที่ตักไหม เออ
เออ
ก็บอกแล้วตัวเดียวพี่นอนต่อ
เอ๊ะ
นี่เป็น
เหนื่อยว่ะ
ฮะ
ไง
ไหนวะ
นี่ไซส์สวย
เป็นไงมาครับพี่เพิ่งตื่นครับ
นี่กินตัวนี้กินตัวนี้
พี่สาวผมเพิ่งตื่นครับ <laughs>
เอาพี่เมย์มาถือ
เออ
อืมเช้าแล้วครับทุกค
หลับเยอะชิบหาย
น
ตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะคะ
เลยดูดิ
วันใหม่ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะ อากาศหนาวมากนะ ก็ยังมีปลาสวายขึ้น อุ้ยนี่ขึ้นอยู่หน้าเรือ
อืม
เฮ้ยเฮียแม่งมาเยอะเย้ยเราว่ะ
เลย พี่เขาก็ยังตกอยู่นะคะ ทุกคน
เออ
แล้วก็พี่ๆเราก็ขึ้นไป อ่าทำธุระส่วนตัวเนาะ ก็คือแบบ เข้าห้องน้ำเข้าอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวก็มารอดูกันค่ะว่าจะลุยต่อกลางวันหรือว่าจะมูฟกันเนาะ เพราะว่าปลารวมของเราก็
ใช่ นั่นหลายตัวแล้ว
วันนี้ได้หลายหางอยู่ไม่บอกหรอกว่ากี่หาง อย่าไปรอดูตอนเอาขึ้นดีกว่าเนาะ
เออ ใช่
ไปเดี๋ยวตอนนี้ขอไปตีเพิ่ม
ตกต่อ
สักหน่อย เห็นปลาขึ้นแม่งล่อหน้าล่อตาว่ะ อ่ะทุกคน เป็นทริปที่พี่เมย์พามา คือโหด อดหลับอดนอนตกปลา ปกติเคยตกแต่กลางวันไงปลาสวายอันนี้พามาตกกลางคืนนะตกตั้งแต่ตอนเย็นของเมื่อวานยันเช้าของวันนี้นะ
อืมเดี๋ยวดูผลงาน
ก็ผลงานก็ได้ทั้งหมดกี่หางเนี่ย
อืม สิบสาม
สิบสามหางนะคะ ส่วนเหยื่อที่ใช้ในร้อย
ไง
หัวเชื้อพี่เมมี่นะคะ สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะ ใช้สลับกันนะคะสองสองสีนี้นะสำหรับปลาสวายแม่น้ำหรือว่าปลาสวายธรรมชาติอยู่แล้วนะคะสำหรับสองสีนี้ ก็นี่แหละ สินค้ายอดฮิตของร้านเจเมมี่นะจ๊ะ
โอเค
นี่บอกไว้เลยปวดแขนอะ
บอกไว้เลยเอาปลากล้าไหมก่อน
ใช่ เออเอากล้ามไว้ก่อนเนี่ย
แค่นี้ พูดเยอะ